Good Life Good Time สาระดีๆสำหรับทุกคนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม สมาธิเพื่อใจเป็นสุข ตอนที่ 9 สมาธิกับสังคมไทย โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พรหมพิสิทธิ์โจทย์กิ่ง ผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาที่ 78 มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เกี่ยวกับเรื่องสมาธิว่าจะมีผลยังไงกับสังคมไทยสังคมโลกนะครับก็เป็นพระปณิธานของพระอาจารย์หลวงพ่อ นะครับ วิยังสินธโร ท่าน ปรารถนาที่จะให้คนทั้งโลกนี้ได้มีความสุขจากการทำสมาธิ นะครับได้มีพลังจิต ที่จะรู้เท่าทันใจตัวเองควบคุมจิตใจตัวเองได้ นะครับ เมื่อมีความสุขจากการทำสมาธิเกิดความสุขพิเศษก็จะเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน นะครับนะ มีความเครียดได้ยากนะครับแล้วก็ เมื่อมีความเครียดได้ยากนะครับความเครียดไม่สะสมมากขึ้นก็จะไม่เป็นคนร้ายกาจนะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่ รอบคอบในการทำงานทำการได้ดีนะอันนั้นคือเป้าหมาย ที่ ของการก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพขึ้นมานะครับ คนไทยเรานะครับก็ถือว่าโชคดีมากนะครับซึ่งเพราะว่าเรามี พระมหากษัตริย์ที่ท่าน ได้ทนุบำรุง พุทธศาสนาไว้คู่กับประเทศไทยมา อย่างยาวนานนะครับเป็นพันๆปีนะเพราะงั้นเรา จึงโชคดีที่ได้มีโอกาสได้ฝึกสมาธิได้ง่าย นะครับแต่ก็ ยังไงก็ตามในการฝึกสมาธิก็ต้อง มีระบบแบบแผนที่ถูกต้องเรียกว่าต้องมีครูบาอาจารย์นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนว่า สถาบันพลังจิตตานุภาพ โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อเวียงสิโร ได้ทุ่มเท นะครับ เขียนตำราเรื่องสมาธิวิปัสสนาขึ้นมานะย่นย่อประสบการณ์ของท่านจาก50ปีเหลือแค่6เดือน นะครับนะท่านบอกว่าตั้งแต่คนที่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องสมาธิเลยนะครับถ้ามาเรียนค่อยๆเรียนไปนะครับ6เดือนนี้จะมี96หัวข้อก็จะสามารถรู้แจ้งทะลุปรุโปร่งเกี่ยวกับเรื่องสมาธิวิปัสสนาได้นะครับเพราะงั้น อุปสรรคที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ ในการฝึกสมาธิในสังคมไทยนี่เรายังไม่มี หลักสูตรอะไรที่ชัดเจน นะครับซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีผู้ ที่มีความเชี่ยวชาญมีความสามารถมีความเมตตา นะครับ ถ่ายทอดประสบการณ์ในการทำสมาธิในการทำวิปัสสนาขึ้นมานะครับถ้าพวกเราได้ มาทำสมาธิ อย่างถูกต้อง ตั้งแต่ต้น นะครับก็จะเกิดผลดีกับพวกเราทั้งหลายนะครับ นะพระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่า วัตถุประสงค์ของการทำสมาธิจริงๆก็คือการทำจิตให้สงบ เมื่อจิตสงบแล้วก็จะเกิดพลังจิตนะครับพลังจิตนี่ ก็จะเกิดผลอยู่4อย่างถ้าว่าไปนะครับคือเป็นที่อยู่ของจิต คือสมาธิทำให้เกิดความสุขสบายเรียกว่าฌาน ความสุขสบายก็มี4ระดับตั้งแต่ฌานที่1 2 3 4นะถ้าเรามาทำสมาธิเราก็จะได้ความสุขสงบสบายนะครับอยู่นะโดยที่ไม่ต้องพึ่งวัตถุภายนอกก็จะมีความสุขสงบสบายเยือกเย็นอบอุ่นใจซาบซึ้งใจมีจิตใจที่มั่นคงเข้มแข็ง นะครับ นะ อันที่สองก็คือถ้าจิตสงบถึงฌานที่4แล้วเนี่ย ก็จะเกิด อำนาจพิเศษเรียกว่ามีพลังจิตที่มากเพียงพอก็จะถ้าต้องการที่จะเกิดคุณพิเศษเรียกว่า วิชาญาณทางโลกก็สามารถทำได้ นะถ้าอยากจะพิสูจน์ว่านรกสวรรค์มีจริงทั้งหลาย นะครับระลึกชาติเห็นอนาคตหรือรักษาโรค ก็จะได้พิสูจน์ได้ตัวเองว่า สิ่งลึกลับเหล่านั้นมีจริงนะครับด้วยการทำจิตให้สงบถึงฌานที่4นะแต่ก็ยังไม่ใช่เป้าหมายของพุทธศาสนา นะครับเพราะคนที่ได้ฌานไปทางวิชาญาณวิชาทางโลกนั้นกิเลสไม่ได้ลดลงแม้แต่นิดเดียวนะครับการที่ จะทำให้เกิดผลดีที่สุดก็คือต้องเอาพลังจิตที่ได้จากการทำสมาธิเนี่ย มา ทำเพื่อการพ้นทุกข์คือทำวิปัสสนาญาณ นะครับนั้นก็เป็นเป้าหมายของพุทธศาสนาที่ต้องการที่จะทำให้ ความโลภความโกรธความหลงในจิตใจมันที่ลดลงเพื่อจะโลกจะได้เกิดสันติภาพนะครับอันนั้นก็คือเป้าหมาย อีกอันหนึ่งถ้ายังอยู่ทางโลกการทำสมาธิก็จะทำให้เกิดสติ เกิดปัญญานะครับเหมือนที่เรา ได้กล่าวว่า นะ คนที่ยังทำงานทางโลกอยู่ตั้งแต่ พนักงานในองค์กรหรือผู้บริหารถ้าได้ทำสมาธินะครับจิตใจสงบเยือกเย็นก็จะเกิดสติปัญญา ขึ้นอย่างมากมายนะครับ นะ ในบทบาทของสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ 78 มหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2557 ตอนนี้ก็ประมาณเวลา 11 ปีแล้วที่ก่อตั้งขึ้นมาเป้าหมายก็ต้องการเผยแผ่ นะครับ นะเรื่อง สมาธิที่ถูกต้องนะครับเรื่องวิปัสสนาให้แก่คนในภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะในมหาลัยขอนแก่นบุคลากรในมหาลัยขอนแก่นก็มีจำนวนมาก ถึงเกือบรวมนักศึกษาด้วยก็ หลายหมื่นคนนะครับตอนนี้เราก็ได้มีการเปิดสอน เป็นหลักสูตรสมาธิเพื่อพัฒนาชีวิตหลักสูตร3หน่วยกิต ให้แก่นักศึกษามหาลัยขอนแก่นป.ตรีนะครับปี 1 ถึงปี 4 ได้มาเรียนตั้งแต่ปี 2559 แต่ละปีก็มีนักศึกษาเข้าเรียนประมาณ600 คน นะครับนะแล้วก็ได้สอนสมาธิ 6 เดือนมาตั้งแต่รุ่นที่ 34 ที่เราเปิดเมื่อปี 2557 จนถึงปัจจุบัน นะครับ ก็รุ่น 53 แล้วนะครับ มีผู้สำเร็จการศึกษารุ่นหนึ่งประมาณ 50 คนนะครับก็ประมาณ 500-600 คนแล้วนะครับนอกจากนี้ นะเรายังได้ไปช่วยสอนหลักสูตรอื่นๆนะครับมีหลักสูตรที่ไปสอนในเรือนจำสักษาสมาธิ สอนให้ผู้ต้องโทษในเรือนจำนะครับซึ่งใช้เวลา 21 วันนะครับตอนนี้มีสอนผู้ต้องขังในเรือนจำทั้งหมดทั่วประเทศนี้รวมแล้วประมาณเกือบ 300,000 คน นะครับมีหลักสูตรที่ไปสอนเด็กนะครับของเราไปสอนที่สาธิตมดินแดงสาธิตศึกษาศาสตร์แล้วโรงเรียนทั้งหลายอื่นๆออกไปอีกรวมทั้งประเทศตอนนี้มีเด็กที่เข้าสู่กระบวนการ สอนสมาธินี่ประมาณเกือบ 200,000 คนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระอาจารย์หลวงพ่ออยากจะให้โลกนี้เกิดสันติภาพจากการทำสมาธิ